สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะ มัน ปกติไม่ค่อยได้แจกแล้วนี่ ทำไมรอบนี้เราเหมือนกับ แจกคูปองมาอีกนะครับแต่เป็นคูปองธรรมดานะ คูปองกาชาปองธรรมดาไม่ใช่คูปองสีทองนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลุยจักรวรรดิที่ 3 กันต่อนะครับ แต่ผมกะว่าจะจัด แมวเป็นเซตคอมโบนะ เอาฮายาบุสะออกแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ <laughs> ดีไหม นี่รายการแมวคอมโบก็จะมีแมวธรรมดา 3 ตัวนะครับ แมวปกตินะ แมวเต้าหู้นะครับ แมวทรอ แมวขายาวแล้วก็แมวกระทิง ฮายาบุสะไปก่อนนะ เดี๋ยว เราจะมาเจอกันใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้ขอจัดก่อน ก็ใช้แมวอะไรเนี่ย แมวธรรมดาใช่ไหม แมวธรรมดา แมวเต้าหู้ แมวขวานนะแมวขาเรียว แล้วก็แมวกระทิงนะครับ ถ้าจัดเซตนี้แล้วมันบอกว่ามันเพิ่ม S S นี่คือเพิ่มอะไร อะไรคือ S อะไรคือ S น่ะ เพิ่มเวลาเหรอ เดี๋ยวนะ เราต้องเอาแมว อ๋อ อันนี้คือแมวขวานถูกไหม เอาแมว อะไรเข้าไปก่อนดีตอนนี้ นี่ต้องเอาแมวตัวนี้เข้าด้วยครับ เขาบอกว่าให้เลี้ยงอยู่ในระนาบเดียวกันเนาะ เดี๋ยวนะ ระนาบเดียวกัน อีกตัวหนึ่งแมวกระทิง นี่ประมาณนี้ใช่ไหม คอมโบแมวคืออะไร โอ้โห มันยาวอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอ่านไหม ยูนิคโจมตีเพิ่มขึ้น เลเวลเรื่อง แปลว่ามันน่าจะมีคอมโบแมวมากกว่านี้ใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนเป็น คอมโบแมวแบบพื้นฐานนะ ในอนาคตอาจจะมีคอมโบแมวมากกว่านี้เนาะ งั้นเราไปลุยกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะที่ด่านนิวยอร์กครับ สำเนียงได้ไหม <laughs> กองทัพแมว เวลาเริ่มแมวกรรมกรเพิ่ม เวลาเริ่มแมวกรรมกรเพิ่มคืออะไรอะ เห็นหลายคนบอกมาว่าพี่ใช้แมว คอมโบแมวสิจะได้สู้ง่ายขึ้นนะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลองดู เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นแมวขาเรียว หรือแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีคอมโบขาแมวแน่ๆเลย เพราะว่าผมเคยเห็นแมวสเกิร์ตใช่ไหมแมวกระโปรง แมวกางเกงอะไรสักอย่าง <laughs> แมวกางเกงในที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้เราเล่นเพื่อ ชนะไปตามด่านก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บสมบัติเอา เฮ้ย แล้วเราจะสู้กับเจ้านี่ยังไงอะ แมวกล้าหาญสีแดงสู้ได้อย่างเดียวเนาะ สองตัวแล้ว อาจจะต้องพึ่งพลังป้อมแมวนะครับ ในการยิงเลเซอร์ เพื่อไปจัดการกับ เจ้าเซียวนะ แมวน้ำ เฮ้ย เจ้าจะถือกันเกินไปแล้วนะ เลเซอร์มาหน่อยนะ ไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย เพื่อนแกไปแล้วนะ ให้เวลาหนีนะ อ่ะ ไม่หนีเองนะ <laughs> ไม่หนีเราก็จัดการได้เลยสบายๆนะครับ มาฟิโอนี่หลังจากที่อัพเลเวลแล้วก็มีเพื่อนเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ เห็นป่ะ ตัวข้างบนถือแครอทอะ กับโคมไฟสีเขียวนะ สองอันนะครับ ลอยตามมาด้วย เอ๊ะ ทำไมเหมือน ฟิโอนี่เนี่ยมันคือปีศาจหมาจิ้งจอกปะ ทำไมเหมือนมีหางจิ้งจอก มีหูจิ้งจอก เล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นนะครับ ไม่ได้สังเกต มาต่อกันที่เบอร์มิวด้า มา สู้กันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าพลังงานจะหมดนะ เห็นขาแล้วขำอ่ะ ใส่รองเท้าแก้วเลยนะ เห็นปะ เดินปลายเท้าเนี่ย <laughs> ใครเป็นคนออกแบบนะฮะโอ้ยดูท่าเตะ ท่าถีบครับ ยืนนิ่งก่อนนะ พอยเท้าแล้วก็เตะ ฟุบ เป็นแมวที่แอบสแต็กมากนะ เฮ้ย จิงโจ้ว่ะ เห็นจิงโจ้แล้วขยาดเลยอะจำด่านนั้นได้ไหมทุกคน ด่านตำนานที่ผมไปเจอจิงโจ้ฝูงเบ้อเร่อเลย <laughs> แล้วมันถึกซะด้วยนะ ถึกแบบนี้เราก็ต้องหา น้องแมวที่สามารถต่อกรกับเจ้าจิงโจ้ให้ได้นะครับ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนสู้ได้บ้างนะ เน้นลุมไว้ก่อนแล้วกัน ตัวต่อตัวไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนจะสู้ได้นะ นี่เห็นไหม แมวบูตึงนะครับ แมวบูตึง ก็โจมตีเร็วดีนะ ผมว่า เดี๋ยวจะอัพเลเวลแมวบูตึงให้เป็นเลเวล10ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าถ้าเราอัพถึงเลเวล10แล้วเนี่ยนะ แมวบูตึงนะครับ จะพัฒนาหรือวิวัฒน์เนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ เร็วๆรีบตีใกล้หมดแล้วเร็วๆ ผมว่าฟิลนี่ไม่ถึง <laughs> ชนะก่อนนะ ไม่ได้สมบัติด้วยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บครับ ด้านต่อมาจาเมกา ตั้งแต่ปรับ มุมมองในการเลือก หยิบเจ้าแมวมาใช้เนี่ย รู้สึกว่ากดง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ รู้อย่างนี้นะ ใช้แบบนี้ตั้งแต่แรกน่าจะดี นี่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าคอมโบแมวแรกเนี่ยมาส่งผลอะไร น่าจะแบบผลิตเงินได้ในช่วง เริ่มต้นได้เร็วขึ้นนิดนึงหรือเปล่า รีบจบเกมดีกว่านะ เดี๋ยว ดึงเลทเกมไปเรื่อยๆ มันจะปล่อยตัวแปลกๆมานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ รีบจบไปเลยดีกว่านะ ตุบตับตุบตับตุบตับไปเลยอะ แต่ป้อมเลือดของป้อมรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ จาก จักรวรรดิที่1นะครับ ก็เดี๋ยวจบจักรวรรดิที่3เราก็จะไปลุยต่อที่ด่านสู่อนาคตนะครับ ตำนานเราทิ้งไว้ก่อน ไม่น่าจะไหว หรืออาจจะไหว แต่ก็ไม่น่าจะไหวนะ เราต้อง อัปเกรดแมวของเราให้มันแข็งแกร่งมากกว่านี้อีกนะครับ แต่เจฟิโอนี่เนี่ยน่าจะเป็นแมวอูเบอร์ที่ น่าจะอยู่กับเราอีกยาวเลยนะ ฮายาบุสะตอนนี้ไปพักก่อนละกันนะครับ เพราะว่าอัตราในการเรียกออกมาเนี่ยนะ ค่าเงินเนี่ย <laughs> ถ้าเอา2ตัวเข้ามานี่หมื่นกว่านะ กว่าเราจะ เก็บเงินเพื่อเรียก Uber ได้บอกเลยว่าเรามีโอกาสแพ้ก่อนนะครับ ถ้าจะเรียกให้มาครบ2ตัวนะ ด่านที่อยู่ด่านโคลัมเบียนะ ผมลืมอ่านเมื่อกี้ <laughs> เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ ไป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 เร็วๆตีรีบตีเร็วๆ เห็นไหมแมวบูตึงมันตีเร็วดีนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมยังอยากอัพให้มันเป็นเลเวล10เลย แต่มันยังไม่ถึงเวลาไง เย่ เฮ้ย สมบัติระดับด้อย <laughs> ก็ยังดีที่ได้มานะ ต่อไปครับด่านบราซิล บราซิล บราซิล กองทัพแมว เอาแมวบูตึงไปตีก่อนครับ ถ้ามันส่งสติ๊กแมนมานี่เรา นี่เป็นไงล่ะตบ2ทีตายเลย ต้องรีบจบครับ ถ้าไม่รีบจบเนี่ยเดี๋ยวมันปล่อย สัตว์แดงๆมาอย่างเงี้ยนะ กอริลล่ามาเลยเหรอ ดูดิ ถ้าวัดกันตรงๆนะครับ ตอนเนี้ย กอริลล่ากับ กระทิงอะ กระทิงผมแพ้นะ กอริลล่ามันตีเร็วกว่า เห็นไหม โอ้โห เกตมอสมาด้วย ยังไง ยังไงดี ครับแมวผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย ทั้งกอริลล่านะครับ ทั้ง เกตมอสด้วย แล้วเกตมอสเนี่ยเป็นธาตุลอยนะครับ ต้องแมวไททันนะ แต่ตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นแมวตัวหนึ่ง สู้ได้นะ นั่นคือแมวฮิปฮอปนะครับ ฟาดกระเด็นเลยอ่ะ เฮ้ย แบบนี้เราต้องอัปเกรดนายสักหน่อยแล้วนะ แต่การอัพเอก <laughs> แต่ค่าประสบการณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดนายเนี่ย เทียบเท่ากับ Uber เลยนะครับ เผลอๆจะแพงกว่า Uber ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆสะสม ค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อัพตัวนั้นบ้าง อัพตัวนี้บ้างครับ ค่อยๆพัฒนากันไป เอาเลย ตบให้คว่ำเร็วๆ เห็นไหมทุกคนว่า เลือดป้อมของฝั่งตรงข้ามมันเยอะมากๆเลยครับ ชนะจ้า สมบัติระดับด้อยอีกแล้วนะ สีทองแดงนะครับ มาต่อกันที่อาร์เจนตินาครับ เอ้ยยังได้อีก2ด่านนะ ด่าน2ด่านนี่แหละนะครับ ต้องเอาแมวบูตึงแล้วก็ส่งแมวเต้าหู้ไปกันก่อนนะ น่าจะใกล้ถึงด่านบอสเข้ามากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ สำหรับจักรวรรดิที่3เนี่ย เป็นตัวอะไรนะ เห็นเขาว่าเป็นธาตุลอยใช่ไหม แสดงว่าต้องมีปีก เดาเฉย แล้วก็น่าจะแข็งแกร่งมากเลยนะ วิผมเกลียดไอ้เจ้ากอริลลาจังเลยอ่ะ มันตีแรงอ่ะ ตีแรงตีเร็วด้วยนะ มันน่าจะมีแมวสักตัวนะครับที่ถือโล่แล้วแบบ มีเกาะสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ในเกมมันมีแมวเยอะมากอะแล้วกะจะสุ่มแบบ ได้แมวที่แปลกๆนี่ค่อนข้างยากนะครับนอกจากจะเติมตังค์นะ แต่เกมนี้ผมกะว่าจะแบบเป็นสายฟรีไง เห็นราคาการเติมแล้วแบบเอามือก่ายหน้าผากเลย <laughs> แต่ถ้ามีใครช่วยโดเนทด้วยก็เดี๋ยวเติมให้ได้นะครับ <laughs> ไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเจอคาเฟนนี่เรา ไปเลยนี่เห็นไหมตูมเดียวตายเลยครับ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็แพ้คาเฟนนี่ของเรา ป้าบนี่เนี่ย ไปเลยกลับบ้านไปเลย แล้วดูนะผมปล่อยกองทัพแมวมาชุดใหญ่ครับ ดูซิว่าจะสู้ได้ไหม ไม่ได้สมบัติจ้าปล่อยแมวเยอะเกินไป มาชูปิชูนะ เฮ้ยไม่ได้เหรอโอ้พลังงานเหลือแค่48นะครับ งั้นเดี๋ยวเราหาด่าน สั้นๆสักด่านหนึ่งนะ โมนาโกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจบไปกับด่านนี้นะ ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือแวะมาทักทายกันได้นะครับ หรือใครมีเทคนิคแนะนำดีๆก็แวะมาพิมพ์บอกได้นะที่ใต้ช่องข้อความครับ ก็ถือซะว่าเรามาเก็บค่าประสบการณ์แล้วกันนะ พอดีพลังงานมันใกล้หมดไง48 แล้วมันไปลุยอีกด่านหนึ่งไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทิ้งไว้แล้วเราค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะ ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงมา ตอนนี้ยังอยากพัฒนาเป็นแมวเลเวล3นะครับแต่ว่า มีคนพิมพ์บอกแล้วนะว่าพัฒนาได้อย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้แมวตัวแรกเนี่ยเห็นไหม ผมว่าจะพัฒนาให้มันเป็นร่าง3ดูซิว่ารูปร่างลักษณะมันจะเป็นยังไงนะ อาจจะบึกบึนถึกขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคชนะแล้วนะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> กัมปาโตโต้มา ดูซิว่าเราจะได้อาหารแมวสักกี่กระป๋องนะครับ ได้รับค่า XP เพิ่มเป็นเลเวล10แล้ว เย่ ได้ชุดใหม่เพิ่มด้วยนะครับในการไปขุดนะได้อาหาร1กระป๋อง <laughs> กดดูโฆษณาก่อนได้เรียบร้อยครับ ก็ยังอยู่ที่400กว่านะ ส่งไปเลย ไปขุดต่อ ภารกิจเหรอ มีอะไรอะ เฮ้ย รับอาหารแมว 20 กระป๋อง แล้วก็ เส้นทางเศรษฐีอะ โอ้โห ยังมี quest อีกเยอะเลยครับ มี quest อีกเยอะเลยที่เราต้องไปลุยนะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะ ไปอัปเกรดน้องแมวเล่นๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย